เลมอนเค้กค่ะนะคะทานคู่กับ curd นะคะเป็น lemon curd นะคะเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากๆค่ะและเค้กก็นุ่มมากๆนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
เปิ้ลทาเนยนะคะ ให้ทั่วๆนะคะทาเนยให้ทั่วๆจากนั้นนะคะเราจะเคาะแป้งนะคะลงในพิมพ์บางๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเคาะแป้งออกเพื่อการเค้กติดพิมพ์นะคะเพราะวันนี้เค้กที่ทำเป็นเค้กเนยสดนะคะสำหรับใครที่ใช้พิมพ์ซิลิโคน ก็ไม่ต้องโรยแป้งนะคะ นะคะเขย่าออกก็ จะได้แบบนี้นะคะเป็นการกันขนมติดพิมพ์นะคะ นะจากนั้นเดี๋ยวเราไปวอร์มเตาและเริ่มทำกันเลยค่ะเปิ้ลจะใส่ผงฟูนะคะ1ช้อนชานะคะสูตรนี้ ตวงนะคะ1ช้อนชา ตวงแล้ว ปาดให้เรียบแบบนี้นะคะนะใส่ลงไปในแป้งเค้กค่ะ จากนั้นนะคะคนให้กระจายตัวค่ะ โอเคจากนั้นพักเอาไว้ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลใช้เครื่องใหญ่ตีนะคะในอ่างผสมนะคะ เปิ้ลจะใส่ไข่ไก่ทั้งหมด4ฟองนะคะ ไข่ไก่เปิ้ลไม่ค่อยสดเนาะ ไข่ไก่4ฟองค่ะจากนั้นนะคะน้ำตาลทรายที่มีเปลือกเลมอนนะคะที่เราขูดเอาไว้ลงไป เป็นกลิ่นเลมอนหรือน้ำตาลทรายเลมอนแทนก็ได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะจากนั้นนะคะเกลือค่ะ เปิ้ลจะตีจน ไข่และน้ำตาลทรายนะคะข้นฟูขาวค่ะ ไข่ฟูดีแล้วนะคะเปิ้ลผสม เนยละลายนะคะนี่คือเนยละลายนะคะกับ น้ำเลมอนนะคะเข้าด้วยกันค่ะ แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในไข่นะคะเปิ้ลต้องทำเร็วนิดนึงนะคะเดี๋ยวไข่ยุบนะตีแล้วก็ทยอยใส่ลงไปจนหมดนะคะ กวาดให้ถึงก้นนะคะ จะเห็นว่าไข่ยุบไปไม่เป็นไร ไข่ยุบได้นะไม่มีปัญหา นะคะ ส่วนนี้ไม่ใช่สปัน นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะตีความเร็วกลางนะคะ พร้อมกับทยอยใส่แป้งลงไป โอเค เมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะเปิ้ลจะยกหัวตีขึ้นนะคะ ปาดอ่างค่ะ ปาดให้ถึงก้นเลยนะคะ แซะเข้าไปนะคะ จะได้ รู้ว่าไม่มีอะไรนอนก้นนะคะ เนยไม่นอนก้น โอเค กวาดอ่างนะคะ กวาดบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวนี่ กวาดให้ถึงก้น นี่เห็นไหมคะเปิ้ลกวาดถึงก้นจนเห็นก้นอ่างเลยแบบนี้นะคะ เปิ้ลเทนะคะ ลงเหยือกปากแหลมนะคะ เพื่อที่จะเทลงพิมพ์ง่ายๆ ใครจะใส่ถุงบีบก็ได้นะคะ ใครมีถุงบีบใช้ถุงบีบก็จะ ไวกว่านะคะเปิ้ล ถนัดโถแบบนี้ จากนั้นนะคะเปิ้ลใช้ไม้แหลมนะคะ เกลี่ยเล็กๆนะคะ ให้เขาทั่วๆนะคะ เป็นการไล่ฟองอากาศ อย่าจิ้มลึกนะคะ เพราะว่าพิมพ์มีลายนะ เดี๋ยวพิมพ์เสีย จากนั้นนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เคาะ 1-2 ทีนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อให้ไอน้ำด้านในระบายออกมา แล้วเดี๋ยวเราจะพักในพิมพ์นะคะ ประมาณ 3 นาทีก่อนที่จะเอาออกจากพิมพ์นะคะ โอเค เปิ้ลพักเอาไว้ประมาณ 3 นาทีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะคว่ำออกมานะคะ ปึ๊บ นี่หลุดออกมาสวยๆทุกอันเลยนะคะ นี่นะคะ ทริคแบบนี้นะคะ นะ อาจจะดูเลอะเทอะแป้งไปหน่อยแต่ทำให้ขนมเราไม่เสียหายนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เปิ้ลหยอดเลมอน curd ลงไปตรงกลางค่ะ ใครจะใช้ถุงบีบก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะเปิ้ลใช้ช้อนนี่แหละหยอดเลย ใครทำขายนะคะ แยกซอสนะ เพราะเวลาเปิ้ลทำขายเปิ้ลก็แยกซอสนะคะ เพราะว่าขนมจะได้ไม่แฉะนะคะ เปิ้ลไม่ได้ราด glaze นะคะ ใครชอบหวานๆอยากราด glaze สีขาวๆนะคะ อัตราส่วน 1:5 ค่ะ น้ำมะนาวต่อไอซิ่งนะคะ ราดได้เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ